ทีมซาตลาวฟอร์มดีตั้งแต่นัดทำอิดการแข่งขันบตัตเตใสซิงแซมอาเซียนหุ่นอายุบวกเกิน19ปีประจำปี2 0 2 2หรือ AFF U 1 9 Boy c h บอย i o n s เ i p 2ิ2 2ที่ประเทศอินโดนีเซียะหว่าวันทีซองทึง15กรกฎปีมปี2 0 2 2ิสทีมซาตลาวลงสนามนัดทำอิดในวันอาทิตย์วันที่้เดือน7ปี2 0 2 2เวลา15 0 0โมงสนพบกับทีมซาตดิโม,ม,มเลสเต พลปรากฏว่าทีมซาตลาวเฮดผลงานได้อย่างโดดเด่นสมามถเอาชสะนะทีมสาตติโมเลสเตได้สองประตูต่อศูนย์ได้ประตูจากดาม,มุตทองคำสวัสดในนาทีที่39และปีเตอร์พันธวงศ์ในนาทีที่44เก็บสามคะแนนสำคัญอีกท้งยังหักซากพินซีดได้สำหรับรายการบันเตะสายซิงแซมอาเซียนหุ่นอายุบกเกิน19ปีนี้มี11ประเทศเข้าร่วมการแข่งขันแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม ทีมชาติลาวเมนยูกุมบีห่วมกับทีมชาติมาเลเซียติมมเลสเต้กัมพูชียและสิงคโปร์ส่วนกลุ่มเอประกอบมีอินโดนีเซียเมียนมาเวียดน,นามไทยบรูไนและฟิลิปปินส์นัดต่อไปของทีมสาติลาวแมนจะลงแข่งขันในวันที่7เดือน7ปี2 0 2 2เวลา19.00นพบกับทีมชาติกัมพูชีวันที่9เดือนเจปี2 0 2 2 เวลา15.00นพบก,กับทีมชาติสิงคโปร์และนัดสุดท้ายในฮอบแบงกลุมวันที่11เดือน7ปี2022เวลา15.00นพบกับทีมชาติมาเลเซียส่วนนักกีฬาทีมชาติลาวหุ้นอายุบ่เกิน19ปีสุดนี้มีทั้งหมดซ4คนประกอบมีผู้หักษาป,ประตูผู้นินสัญาซอนจากสโมสซอเอสราจันทวิไซเทียบอานองจากสโมสซเอสรากองลัง อนันตสซาสีพงพัน,สสนพธ์จากสมสรเอสรพุทธวงศ์สังวิไลจากสมุรเอสรสะเลิมไทพมวงศ์จากสมุรเอสรวงศ์สักดาจันทร์ถือไทจากสมุรเอสรทีลพลปฐมวงศ์จากสมุรเมืองหาดฟุตบอลกุลนาเซนจากสมสุรเบียงจันทร์กองกลางคองสวรรค์แก้วนูจันทร์จากสมุสรสร้างน้อยจันทวีไัยคุณทุมพรจากสมสุรจันาสัก ดามุดทองคำสวัสดิ์จากสมุทรจาปาศักชินกรคุณมณิคาจากสมุทรลวงพะบางวงพทรพุทธวงศ์จากสมุทรเมืองหาดลาวีส้มทองคำจากสมุทรเมืองหาดพลศักศรีสวัสดิ์จากสมุทรเมืองหาดจันทวีพรภูมิสวรรค์จากสมุทรเมืองหาดคำปานดวงวิไลจากสมสรเมืองหาดบุญประเสริฐธรรมคั a จากสมสรมาสเตอร์เซเว่นซอนทารินจันทวงศ์จากสมสรเวียงจันทร์ ซูริโยอินทวงจากสมรสเวียงจันทก์่องหน้าปีเตอร์พันธวงศ์จากสมสรเอสราอาทิตย์ลวงลาดจากสมสรเสทะสายฟนแก้วห้านามจากสมสุรน,นนทบุรีประเทศไทยสีสุพลอัคควงศ์จากสมสรเวียงจครา์ตองท้าเบึงว่าทีมชาติลาวจะสามารถลางอาถรรพ์คำว่าไปเก็บประสบการณ์ได้หรือบอ่ซึ่งทางไมเคิลไว้์ก็ได้ออกมาสัมภาษณ์ว่าทีมชาติลาวสุดนี่เป็นสุดที่ดีพอสมควร อย่าลืมส่งแฮงใกแแ่งเสียให้กับทีมชาติลาวให้สนะในนาทีเลือต่อไปและให้ประสบผลสําเร็จในการแข่งขันครั้งนี้อีกด้วยเพื่อนําเกียรติยศและสื่อเสียงกลับมาสู่ประเทศลาวสองทางการหับชมแมนสามารถหับชมผ่านเว็บไซต์ที่ปรากฏขึ้นในหน้าจอรหรือผ่านแอปพลิเคชันวิดีโอเพื่อเกาะติดสถานาการณ์ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม่องกรรมการเป็น่องที่จะนําเอาการเคลื่อนไหวในวงการกีฬาบันเตลาวมาเล่าสู่ฟัง